วันนี้เราจะมากินกุ้งดองกันนะคะทุกคน
งานไม่มีวันเนี้ยเสร็จตั้งแต่ คิวเคขึ้นมา ก็เสร็จแล้วอ่ะงานเสร็จแล้วเหมือนไม่มีให้ทำอ่ะกล่องก็ไม่มาส่งให้ ก็เลยเด็กพากัน
พี่อาเกะก็ไม่มีงาน
พากันแลนหน้าแลนแลนหลังเล่น
ยืนพับกล่องตั้งนานก็เมื่อเช้าใช่ไหมหลังจากที่พวกแบทโตไปช่วยแล้วก็ว่างยืนพับกล่องเป็นนานสองนานก็ไม่หมดเวลาสักที
วันนี้งานบ่มี มื้อนี้งานบ่ค่อยมา
แต่ให้เลิกทุ่มหนึ่งอ่ะเอ้า
เขาบอกว่า
ก็ดีแล้ว
ไอ้มุชิลีมันทำไม่ทัน
ที่จริงมุชิริมันต้องไปทำวันเสาร์ไม่เหรอแต่ว่าเสาร์เมื่อกี้ทำไมถึงหยุดงง
นี่
เราก็เลยเราก็เลยไม่มีงาน
อ๋องานเราต่อจากมุชิริเหรอ
อืมก็เขาทุบแล้วก็เขาจะเอามาให้เรา
ใช่ มันต้องแกะแล้วมันก็ผ่า
มาต้มไข่ก่อนก่อนอื่น
คำนี้เลิศๆยั่ว
ขอฟองนะ
ๆหืม
แต่ว่ามันได้แช่ตู้เย็นนะถ้าเอาออกไว้มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
ไอ้แตกเพราะตู้เย็นเย็นหรือว่ามันแตกมาก่อนแล้ว
มันแตกเพราะตู้เย็นเย็น เพราะว่าตอนหนูซื้อมามันไม่แตก แล้วก็
ของไอ้จริงนะหรือไอ้อันนี้ใส่ข้างใน
มันระเบิด
แต่ว่าไอ้อันที่อยู่ในถ้วยอย่างเงี้ยของพี่ไม่แตกนะ
อืม มันแข็งอะพี่ ของหนูอยู่ข้างบนสุดหรือเปล่า แล้วมันโดนไอ้นี่อะ
อืม
เอาลงไว้ข้างล่างอะ กับกิมจิพี่แพนอะ
ผักก็ผักก็แข็งนะของหนูอะมันก็เลยช้ำไงนั่นอะ
ของพี่ก็แข็งถั่วงอกพี่ไปแล้ว ถุงนึง
สรุปว่าเอาไว้ตู้เย็นแล้ว ไม่สดจ้า
ปลอดภัยจริงเลย
ไม่ปลอดภัยเลย ใส่ไปเวิร์ดนี่แหละ
กินได้บ่ล่ะ
ลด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 อุณห
มาต้ม
ลดอุณหภูมิเออเพิ่มอุณหภูมิสนุก
รถเบอร์
สดแล้ว แต่ว่า
แม่นบ่ล่ะ
รถไปรถมาเรา
เออ นั่นแหละคือสิ่งที่ย่านตอนนี้ มาผัดมาอ้าว
อุ้ย เอาอะไรก่อนอันนี้ก่อน อืม
กินไข่ต้มไปเลยจ้ะหล่อๆสิบกว่าเกือบสิบฟอง ตายเถอะเออ พอดีอะ ต้มแล้วก็เอามาผัดกับอันนี้ดีกว่ามะเขือเทศ เออแมนมืออื่น เออดีดีดีอยู่
อืม แซ่บเวอร์
ได้หรือยัง มันเหมือนน้ำไม่พอ เดี๋ยวน้อย
กุ้งตัวใหญ่ๆใหญ่มาก กระเทียม อืม
เอาเอาไปก่อนให้มันละลาย เดี๋ยวตูมาเด้อ
อืม
ซิมเน่ เป็นตะอีเทละ
อืม กิมจิฉันทำเอง คำนี้คอมโบ
นั่งกินไอติมทั้งกินเขา
กินไม่น่าจะหมด อืม
ไอ้ก็อยากทอดไข่ให้มันได้จังสีเลยเมื่อนั้นไอ้ทอดแล้วไข่เลยไอ้เลยบ่ทอดอีกจักเที่ย
อันนี้ก็แตก
เศร้า กินไข่แบบ
กิมจิ
มันเกือบจะดีแล้วถ้าไม่เอาช้อนไปจิ้มอ่ะ แตกเลยทีนี้
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
อืม
คักอีหลี
ผักเอียงก็ลูก หุน ผักเอียงก็ลูก อืม ว้าว เผ็ด ขอเสนอคำนี้ นี่ ฮ่าฮ่า
หามือ จะมึงหาเหง
อืม
อ่ะ
กิมจิฉันหมักเอง กุ้ง สดน้ำนิดนึง หัวไชเท้าดองฉันก็ดองเอง เขาเสนอ
บักอนันต์ก็มา
อืม
บักเลย
ที่มันมาล่าสุดอะอินโดอะที่มันบอกว่าบักผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะ ยังโตขึ้นยังผู้ใหญ่บ้านอะเอาเสื้อใส่ข้างในกางเกงนะ
อืม อืม
แต่ว่า
บอกหมอแคน
เออหมอแคน
บอกหมอแคนมันเป็นบอกพยาบาล
แต่ว่าบอรับให้
อืมหมอแคนบอกหมอแคน
มีอยู่ผู้เดียวบอรับให้
อืม ทำไมไม่รับ
บอก เพราะว่ารู้ที่ทางบอกว่าคนเนี้ยจะเป็นเหมือนคนแบบว่า จะออกสไตล์โรคจิตหน่อย แกบอกตั้งแต่หนูตั้งแต่ก่อนจะมาแล้วเพราะว่า
ไอ้
หนูไม่ชอบไอ้บัก
ไอ้
บักบักไอ้ตัวโยงๆรุ่นไอ้เนี่ย รุ่นรุ่นพี่เราที่ออกก่อนนั้นเราเออมันโรคจิตไง เขาก็เลยบอกไอ้คนที่มามันก็เหมือนกันนะ
ใครวะ เป็นพี่ตัวโยง
ที่มันหัวเราะอร่อยอ่ะ
อ๋อไอ้บักวูดเหรอ
เออ
มันโรคจิตเหรอ เหรอ
โรคจิตเด้
เอาเหรอ
มันจะบอกว่ามันอย่างนี้
อืม
หนูก็เลยสู้กลับว่าเปิดมันดิ กล้าเปิดเปล่าแล้วมันก็โดน โดนเพื่อนมันแซวโดนหนูช็อต feel
อืม
มันบอกปิดกล้องของหนูก็เลยบอกว่าใหญ่จริงมันต้องปิดกล้าโชว์กล้าโชว์ไม่ล่ะหนูก็เลยบอกอะ
ไปขึ้นสวรรค์แล้วล่ะเนาะคุณยาย
แล้วเสียเจ
อืม ไปเบิดยกเว้นเขา
อ๋อย้ายนั่นนะ ที่เคยบอกให้ฟังเลย
อืมย้ายเขานะ
อืม
อืมไปเบิดยกเว้นเขานี่แบบนี้
กุ้งตัวใหญ่มาก
ลูกหลานบ้านนี่อยู่บ่
ไม่เป็นไรกินข้าวง่ายไปแล้วเขา น้ำไม่พอ
อ๋อ น้องมีหามึง ง่ายไปซะ ง่ายไปซะแบบชื่อหนาบ่ได้
แล้วก็ว่าโรคเขาเป็นโรคจิตนะ สรุปเราจำเขาไม่ได้ แต่อันนั้นก็ดูโรคจิตจริงอ่ะนั่งเกาหางไปบ้าเปล่า
อ๋อไอคนนั้นน่ะเหรอ
อืม
อุ้ยแต่มันเหมือนจริงๆเด้มันมีที่ไหนเอาหันมามองแล้วก็จับหำดึกๆหันมามองแล้วก็จับหำดึกๆมึงขันมึงคันปานนั้นมึงก็ว่าไปเข้าห้องน้
เออแล้วนั่งข้างหน้าไม่แล้วทุกครั้งที่เกาก็หันมาหาเราก่อนนะ ก็เลยโดนหมาไปแล้วว่าไอ้โรคจิต
ำย่านเป็นโตบอกเป็นโตขนาดไหนขนาดนี้ฮะนะ
แล้วดูหันไปหลายรอบมากเลยนะ หนูบอกว่าถ้าเขาหันมาหนูจะหันมาหาพี่นะหันมาอีกหนูหันไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแล้วก็หันกลับไปแล้ว ได้กินข้าวง่ายบ่ล่ะ
ถ้าไม่ได้เหรอ
แล้วเด็กน้องเขาจีบมันสิ
ไปละ
อืม เขาไม่รู้ตอนแรกเขาสีแดงแต่
เผ็ดมากทุกคน พริก พริกเผ็ดแห้ง มาจากไทยหรือเปล่า แต่ว่าพริกแห้งบ่เผ็ดเด้ พริกแห้งก็ใส่บักหลายบ่เผ็ด พริกอันนี้เผ็ดแห้ง
เฮ็ดเป็นพริกป่นยังเผ็ดอยู่บ่
เออบ่เผ็ด
แสดงว่าคนละพัน
อันหน่วยใหญ่น่ะจะเป็นพริกญี่ปุ่นหรือเปล่า อันนี้เหมือนจะเป็นพริกไทยนี่ เดี๋ยว ทุกคน มีพริก มีกระเทียม น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดมาก พริกเผ็ดมาก แล้วก็ ใส่กระเทียมไปหนึ่งเม็ด แล้วก็ หัวไชเท้าดอง กิมจิ เริ่มเลย คำนี้
เป็นมากเลย
อืม
ขนาดแม่โทรหาบ่เคยรับเลยมันเป็นจั่งใด อย่างนั้นแต่เขาบ่โทรหาเดะ น่าจะลบเด้อ
มาละ
เอ๊ะหรือว่าเพิ่นอาจสิสวดมนต์อยู่ นะ หกโมงแม่นบ่หกโมงสวดมนต์เออ สวดมนต์
ต้องเผ็ดต้องแซ่บ คำสุดท้าย คำใหญ่ที่สุด รอบเมา รับจบปีจอบ สาหร่ายกับผักพริกยั่วยั่ว เมาเมา แล้วก็กระเทียม เบิดเลยเบิดเลย ซีฟู้ด ว้าว แล้วก็ตามด้วย กิมจิกิมไซ หัวไชเท้าดอง ค้ำตาสวด แต่ก็ลมปากคือเก่า นี่ โอ๊ะ ไปเลย นี่ นี่ อืม
อืม โอ้เถ่า เถ่าค่ะ อันแม่นเขาเอาขยะไปทิ้งได้ไหม
อืม